สวัสดีครับ มีใครว่างมาดูไลฟ์สดผมหรือเปล่าเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีทั้ง 3 ท่านด้วยละกันครับผมเข้ามาแล้วก็พูดคุยทักทายกันได้เด้อครับผมนะครับ FC จากนครศรีธรรมราชอาจารย์เบิร์ดสวัสดีครับผม สวัสดีทักทาย ประมาณ9อะไรนะ 10 โมง40 กว่าๆนะครับผมสวัสดีทั้ง 30 ท่านด้วยละกันครับผม สวัสดี จุงกะ สวัสดีลุงปิ๊กครับผม สวัสดี PS Sound ครับสวัสดีพี่เหมียวด้วยสวัสดีกิติศักดิ์ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ โอ้ จู่ๆก็ขึ้นมา30ท่านได้ไงเนี่ย <laughs> สวัสดีพี่เบิร์ดไปไหนเนาะอ๋อถามผมไปไหนบ่ กำลังเดินทางไปที่สำนักงานรถแห่ปรีชามิวสิกออนทัวร์ครับ เสียงชัดเจนไหมครับผมนะรายงานผมมาหน่อยแล้วกัน พอดีผมเสียบไมค์ของ DJI ผมไม่รู้ว่าเสียงมันเข้าหรือเปล่านะครับ ก็รายงานบอกผมด้วยเด้อครับถ้าเสียงเข้าไม่เข้ายังไง ผมไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะชัด มันจะเข้ากับ โทรศัพท์ผมไหม ชัดแจ๋วขอบคุณมากครับสวัสดีอาจารย์วิทยาครับ นะครับ สวัสดีอาจารย์ธีรศักดิ์ด้วยพี่จะมาเดโมอุบลไหมครับ อุบลวันที่เท่าไหร่นะผมลืมตารางงาน เสียงชัดแจ๋วอาจารย์ ซัมซุงโฟนเนาะ โอ้ตั้งชื่อแปลกดีนะครับอาจารย์ <laughs> สวัสดีทักทายครับผมนะครับ ก็ วันนี้ เอา power amp นะครับไปส่งเจ้าของเขา สักทีนะครับผมหลังจากเก็บไว้กับตัวเอง หลายมื้อเนาะหลายวันครับผมเก็บไว้กับตัวเองหลายวันมากว่าพอดีเจ้าของเขาก็พาผมไปดูไปซื้อรถแห่ด้วยแหละ ไปซื้อรถ12ล้อคันใหม่นะครับ ก็ไปตั้ง 5 วัน ก็ยังไม่มีโอกาสได้ลองเสียง ฟังกันสักทีเกี่ยวกับ Power Amp ชอช้างของอาจารย์ช้างนะครับผม ก็อยู่บนรถผมนี่แหละเนี่ยข้างหลังเห็นไหม ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะ ยังไม่ได้แกะกล่องออกมาลองเลยนะครับวันนี้ก็จะพากัน ไปลองเสียงอยู่ที่สำนักงานรถแห่ปรีชาครับผม รถแห่ปรีชาจะใช้เสียงระบบเสียงของอะไรเดี๋ยวรอลุ้นเอาแล้วกันครับผมเพราะแกก็ยังไม่แน่นอนนะครับ เท่าแก่เขายังไม่แน่นอนครับผมขยายกี่วัตต์ ขยายกี่วัตต์ตัวนี้เป็นช้าง3เฟส4 Channel ครับผมของอาจารย์ช้างนะครับ ถ้าเอาจริงๆก็อยู่ถ้า กี่โอห์มอะ2โอห์มบ่2โอห์มของแกน่าจะอยู่ที่ 5,300 ต่อ Channel นะครับสเปค search ดูใน Google ก็ได้ครับผมนะครับมีอยู่นะครับผม วันนี้ทุกคนจะได้ฟังเสียงชอช้างกับตู้ลำโพง PN แน่นอนครับผมแต่ยังไม่ได้แกะเลยนะ ไม่รู้จะมีอุบัติเหตุอีกหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจครับผมนะครับ คิดว่าคงจะไม่แล้วนะ เดี๋ยววันนี้ต้องทำการไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนแล้วกัน <laughs> กลัวมันจะมีอุบัติเหตุอีกนะเรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไรนะครับผมแต่ถ้าอุบัติเหตุมันก็ไม่เป็นไรหรอกนะอุบัติเหตุก็ไม่เป็นไรหรอกอาจารย์ช้างแกก็รับประกันดูแลหลังการขายให้อยู่แล้วนะครับผมนะ เรื่อง ดอกรุ่นไหนของเสี่ยปีชาเสี่ยปีชาใช้ดอก PR 18 นิ้ว PR 18 นิ้วไว้ 5 ครับผมนะครับ ที่เสี่ยปีชาใช้อยู่นะ แต่วันนี้ก็จะได้ทีมงานInfinity เอาตู้ลำโพงมาแจมด้วยนะครับ Infinity เขาก็จะเอาทั้ง 18 นิ้วแล้วก็ 21 นิ้วมาลองกับ Power Amp ชอช้างตัวนี้นะครับผมนะครับ ก็ตอนนี้ผมถึงอำเภอลำดวนแล้วแหละ คิดว่าคงจะอีกไม่ไกลอีกไม่ไกลก็ จะถึงนะครับน่าจะประมาณอีกสัก 11 โมง ไปถึงบ้านเสี่ยปีชาพอดีนะครับผมวันนี้ก็จะลองกันมีตู้ PN ของช่างพล เจ้า เทอร์โบช่างพล 80 V2 นะครับดอกลำโพง PR 18 นิ้วไว้ 5 นะครับที่เสี่ยปีชาใช้อยู่นะครับผมแล้วก็เทอร์โบแปรผันก็จะเป็นดอกตูมตาม 18 นิ้ว ไว้ 4 แล้วก็ 21 นิ้วไว้ 5 นะครับ ของเทอร์โบแปรผันเนี่ยก็จะเอามา สองขนาดนะครับทั้ง 18 แล้วก็ 21 นิ้วนะครับ ก็มาดูกันว่าแต่ละตู้เนี่ยแต่ละตู้แต่ละดอกนี่จะให้โทนเสียงแบบไหนครับคือไม่ได้แข่งกันเด้อ อย่าคิดว่าเอามาประลองกันนะไม่ได้แข่งกันเด้อครับผมแค่เอามาลองแล้วเก็บข้อมูลว่า แต่ละแบรนด์เนี่ย โทนเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเราก็ได้คุยกับเจ้าของตู้ทั้งสองแบรนด์แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับผมนะครับไม่ได้มาสร้างกระแสอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่ามาเก็บข้อมูลกันว่า Power Amp ช้าง3เฟสใช้กับตู้ PN เสียงโทนเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ โทนของเทอร์โบแปรผัน 18 นิ้ว 21 นิ้วเนี่ย โทนเสียงมันจะเป็นไงนะครับ คิดว่าน่าจะจำลองให้มัน คล้ายกับรถแห่มากที่สุดนะ โอ้น้ำลายผมกระเด็นเลยขออภัยด้วยแล้วกัน <laughs> คิดว่าน่าจะจำลองให้มันคล้ายกับรถแห่มากที่สุดแต่ก็ต้องไปดูหน้างานก่อนว่าเถ้าแก่เสี่ยปรีชาแกตั้งไว้รอยังไงครับสวัสดีพี่อเนกด้วยนะครับเสี่ยอเนกนิวอเนกภาพยนตร์สุรินทร์ครับผม เสี่ยอเนกพิมพ์อะไรมาเนาะนี่ สวัสดีพี่กองสยามจารัตด้วยครับผมรอเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวก็ไปถึงครับผมนะฮะ ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่เลยลำดวนมาแล้วนะครับ เลยลำดวนมาแล้วนะครับ รอกันสักครู่เด้อครับผมนะครับ ก็น่าจะอีกไม่กี่กิโลนะครับ ประมาณ 11 โมงนั่นแหละผม 11 โมงนี้นี่แหละผมไปถึงบ้านเถ้าแก่ปรีชาเสี่ยปรีชาพอดีนะครับ ก็รอลุ้นแล้วกันสำหรับรถแห่ของเสี่ยปรีชานะครับผมก็ยังไม่รู้ไม่แน่ใจว่าแกจะตัดสินใจยังไง เพราะระบบเสียงก็อยู่ที่ การตัดสินใจของแกนะครับแต่ที่ไป ดูรถก็คือไปช่วยกันดูนะครับไปรับรถไปช่วยกันดูไปช่วยกัน ดู body ออกแบบ body ของตัวรถนะครับ ออกพากันไปดูงานแต่ละที่มันมีอะไรที่ว่า option อะไรที่เราควรจะเอาลงไปในรถแห่คันนี้คันใหม่ของไป ช่วยกันนะออกความคิดเห็นนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปกัน <laughs> ตอนนี้ผมว่า มันจะมีบางช่วงที่สัญญาณขาดหายไปเด้อระบบ ไปที่ FC ผมชอบ FC มาหยอกนะครับบางทีก็อะไรที่เราคิดไม่ออกนะครับแต่ FC เขาคิดออกนะฮะมันก็ได้อะไรมาหยอกล้อกันเล่นนะครับผมเอาสนุกสนานกันไปเนาะพี่น้องครับผมนะสนุกสนานกันไปแต่ละวันแต่ละมื้อให้พอแต่มีรอยยิ้มนะครับ อะไรที่ดูแล้วมีความสุขก็ มันจะได้ มีความสุขไปด้วยกันเนาะ ระบบเสียงมงปีดำ งานเข้าไปนะครับ เดี๋ยว23 24ก็มี วันที่23 24ก็มีที่ หนองปลาดุก นครพนมมี ขอนแก่น นะครับ23 24นี้นะครับขอนแก่น มีหนองปลาดุกนครพนม แล้วก็ มีงานรถแห่เล็ก ที่หนองแซงวันที่24ครับผมนะ สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นเด้อครับผมนะ <laughs> ไกลๆผมอาจจะบอกไม่ครบทุกงานก็ต้องขออภัยผมอาจจะไม่ได้ไปทุกงานก็ต้องขออภัยนะครับมีแค่ร่างเดียว มัน <laughs> แยกกันไปไม่ได้แล้วบุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็ตำบลลุมปุกบ้านหนองสโหนวันที่23 24นี้เช่นกันครับผมนะครับ โอ้หลายที่เลยนะครับสำหรับงาน demo มีแต่งานชนกันทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ เสียดาย ไปได้ไม่ครบทุกที่นะ โอ้ยหายไปไหนกันหมดสงสัยตั้งแต่เน็ตกระตุกนี่ก็น่าจะหายกันไปหมดเลย ครับ โอ้แถวนี้สวนสนเขามีเห็ดด้วยบ่ โอ้ของป่าครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ไป ดูที่บ้านของเสี่ยปีชาเลยแล้วกันครับผมนะ สำหรับการลองระบบเสียงช้าง3เฟสกับตู้ PN V2 PN 80 V2 ดอก PR ไว้58 นิ้วกับตู้เทอร์โบแปรผัน 18 นิ้วไว้4ดอกตุมตามแล้วก็21 นิ้วไว้5ดอกตุมตามเสียงมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ